อ่ะกลับมานะคะ ตอนนี้เรายังค้างอยู่ที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังนะคะ ตอนนี้สินค้าคงคลังเพิ่มครบ สี่ ชนิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ออกจากระบบบริหารสินค้าคงคลังเนาะกลับมาที่หน้าเมนูหลักนะคะ เรามาดูโจทย์ของเราต่อไปข้อที่สองนะคะ ก็คือเราจะต้องเพิ่มรายชื่อผู้จำหน่ายสินค้านะคะ ผู้จำหน่ายสินค้าของเรามีทั้งหมด เจ็ด รายเลยนะคะ เจ็ด รายนี้นะคะจะต้องเข้าไปเพิ่มที่ระบบเจ้าหนี้นะคะจำไว้เลยว่าเราต้องมาเพิ่มที่ระบบเจ้าหนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ Workflow ค่ะ แล้วไปที่หัวข้อ Set up Master File นะคะ แล้วมาเลือกบันทึกเพิ่มและแก้ไขรายชื่อผู้จำหน่ายสินค้านะคะ จะสังเกตว่าครูเพิ่มมาแล้วหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องมาช่วยครูทำนะคะ ช่วยครูคิด ช่วยครูตอบเนาะ ระหว่างนี้นะคะ ครูจะมาดูก่อน อ่ะ อันนี้ครูเพิ่มไปแล้วหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมาเพิ่มบริษัทที่สองกันนะคะ บริษัทที่สองจะต้องใส่รหัส เอส สอง นะคะ อ่า พิมพ์ เอส สอง ลงไป เอส สอง นะคะ Enter ลงมาเปลี่ยนภาษาก่อนเนาะ เป็นบริษัทนะคะ บริษัทอะไรนะ บริษัทนำเจริญจำกัดนะคะ แล้วก็ Enter มานะคะ ชื่อภาษาไทย อ่ะ ครูใส่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะลบตัวนี้ใหม่นะคะ อืม ลบไปเลย บริษัทนำเจริญจำกัด ต่อไปเป็นที่อยู่นะคะ เราจะใส่ที่อยู่ นี่ Copy เลยละกัน ง่ายดี ไวด้วยนะคะ ใช้ Copy ได้เหมือนกันนักเรียนนะคะ Copy แล้ววางนะคะ Control V สิ วางได้ด้วยนะคะ โอเค หลังจากนั้นจะลบรหัสไปรษณีย์ออกนะคะ ลักไก่ เราจะมาพิมพ์รหัสไปรษณีย์ด้านล่างนะคะ ลบไปแล้วก็ลืมนะคะ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ อ่ะ มั่วรีบไปไหนกันนะคะ ถ้ามีเบอร์โทรเราใส่เบอร์โทรได้นะคะ ถ้าไม่มีเราไปหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองเราจะมาดูกันว่าเป็นนิติบุคคลใช่ไหมอ่ะ Y ใช่นะคะ แล้ว Enter มันจะเด้งมาให้เราใส่เลขผู้เสียภาษีนะคะ ลักไก่อีกแล้วนะคะ Copy มาเลยค่ะ Copy มาเลยนะคะ แล้วมา Control V อ่า Control V ง่ายๆ แล้ว Enter มาที่รหัสบัญชีนะคะ เจ้าหนี้นะคะ อยู่หมวดการเรียนรู้ที่ ไม่ใช่ หมวดบัญชีที่สองนะคะ เราก็ Enter นะคะ เมื่อเราเลือกนะคะ เราเลือกรหัสบัญชีสองแล้วนะคะ เราจะมาเลือกที่เจ้าหนี้การค้านะคะทำการค้าระหว่างกันเนาะต่อไปที่อยู่ที่ใช้ติดต่อ ไม่ต้องใส่แล้วกันเนาะไม่เอาขี้เกียจอันนี้ขี้เกียจบอกตรงนะคะเอ่อมาใส่หมายเหตุ ใบรับวางบิลอ่ะครูจะลองใส่ศูนย์แล้ว enter สิไม่ได้ ใบรับวางบิลตรงนี้อืมทีนี้นะคะที่อยู่ในการติดต่อ เราจะพิมพ์ซ้ำไหมล่ะ เราก็ทำก็ได้เอาไหนก็ copy ได้แล้วเนาะ copy นะคะ copy มาเลย Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V นะคะรหัสไปรษณีย์ลบ Enter มานะคะหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์แล้วมาที่หน้าที่สามนะคะ Credit Term ไม่มีนะคะ วงเงินเครดิตไม่มี ชื่อผู้ติดต่อไม่มี กำหนดวางบิลไม่มี กำหนดเก็บเงินก็ไม่มี ชนิด แวต นะคะ ต้องเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ายังไม่ได้กำหนด แวต เราต้องกำหนด แวต ให้เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำนักงานใหญ่ใช่หรือไม่อ่ะมาดูโจทย์ก่อนเพื่อความมั่นใจนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ค่า y นะคะ พิมพ์รหัสสำนักงานใหญ่ ศูนย์ห้า ตัวจำไว้เลยนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อคำว่าสำนักงานใหญ่เรียบร้อยนะคะ มาหน้าที่สี่ หน้าที่สี่ ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ถ้าเขามีที่อยู่ปัจจุบันเราก็ใส่ไปได้เนาะ หรือเราจะใช้วิธีการโหลดก็ได้นะคะ อันนี้ครูไม่ใส่ ครูกด เอฟ สิบ บันทึกเลยนะคะ ทีนี้ครูก็พิมพ์ลำดับที่สองไปได้เลยนะคะ ก็คือรหัส เอส สาม นะคะ เอส สาม เอส สาม นะคะ บริษัทอะไรนี่เลย บริษัทเฮงเฮงจำกัด Ctrl C นะคะ แล้วก็จะมา Ctrl V มันไม่อ่านเลยละกันเนาะ บริษัทเฮงเฮงจำกัดนะคะ ที่อยู่ภาษาไทย นี่ สามสิบ ถนนพระรามที่หก Copy ก็มา Ctrl V นะคะ รหัสไปรษณีย์มาดูโจทย์ ไม่มีนะคะ แต่มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอ่ะ Copy มาเลยนะคะ อย่างไว อย่างไว ไม่เสียเวลานะคะ มาใส่หน้าที่สามนะคะ V ไปนะคะ รหัสบัญชีเหมือนเดิมนะคะ หมวดสอง Enter หาเจ้าหนี้การค้าค่ะ อย่างไวนะคะ ที่อยู่ในการติดต่อนะคะเรามาที่อยู่ในการติดต่ออีกหนึ่งครั้ง Ctrl C นะคะ แล้วก็มา Ctrl V นะคะ อ่ะมาดูหน้าที่สาม นะคะ เป็นสำนักงานหรือสาขา เป็นสาขานะคะ สาขาที่สองเราใส่ค่า n แล้วก็ใส่ตรงนี้ ศูนย์ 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 สอง enter แล้วก็ใส่คำว่าต่างประเทศ นะคะ ต่างประเทศ นะเรียบร้อยกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลย ต่อไปนะคะ เจ้าหนี้คนต่อไปบริษัทคริสตัลจำกัด ก็คือ เอส สี่ นะคะ พิมพ์บริษัท คริสตัล ภาษาอังกฤษอีกแล้ว บริษัท คริสตัล จำกัด ที่อยู่ภาษาไทยนะคะ ไป Copy มานะคะอย่างไว ปึ๊บ Copy Control วางนะคะ Control อยู่ที่คีย์บอร์ดนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ นะคะมาใส่เลย หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ มาหน้าที่สองนะคะ เป็นนิติบุคคลใช่ไหม ใช่นะคะ รหัสผู้เสียภาษีอากรคือตัวนี้ค่ะ Copy มานะคะ แล้วเราก็มาวาง แค่นั้นเอง พิมพ์สองลงไป Enter หาเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ Enter มานะคะ ที่อยู่ในการติดต่อ ไป Copy มาอีกแล้วนะคะ Copy เนี่ยนักเรียนไวนะคะ นักเรียนไวมาก ไม่ไวยังไงเนาะ เพราะว่าครูทำไว้แล้ว นะคะ มาหน้าที่สาม นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ เราใส่ค่า y สำนักงานใหญ่ศูนย์ห้าตัว พิมพ์ สำนักงานใหญ่ลงไป แล้วกด เอฟ สิบ อ่าอย่างไวนะคะ ต่อไปเป็นเจ้าหนี้คนที่ห้านะคะ พิมพ์รหัส เอส ห้า เอส ห้า บริษัท ไม่ใช่สิ ต้องเป็นการไฟฟ้า นครหลวง ใช่ไหม การไฟฟ้านครหลวง Enter นะ การไฟฟ้านครหลวงนะคะ ที่อยู่ ไป Copy มา รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ เพิ่มมานะคะ หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ มาที่หน้าที่สอง เป็นนิติบุคคลใช่ไหม ใช่นะคะ รหัสผู้เสียภาษีคือ นี่เลย Copy มานะคะ เอามาวาง เจ้าหนี้ อ่ะ อยู่หมวดหนี้สินนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เจ้าหนี้การค้า แต่จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะ แล้วก็มาใส่ที่อยู่อีกหนึ่งครั้ง วาง รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ ไปที่หน้าที่สามนะคะ เป็นนิติบุคคลใช่ไหม ใช่ ใส่ Y เป็นสำนักงานใหญ่หรือสาขา คำตอบคือสำนักงานใหญ่นะคะ พิมพ์ศูนย์ห้าตัวลงไป แล้วใส่คำว่าสำนักงานใหญ่ สำนักงานใหญ่กรุงเทพเนาะ เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ต่อไปรหัส เอส หก การประปาบ้าง การประปา